อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดประจำวัน ในวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ได้มีการประชุมกันของคณะรัฐมนตรี นำโดยนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการออกมาแล้วว่า จะมีการจ่ายเงินเยียวยาให้แก่พี่น้องประชาชนในรอบที่สี่ โดยแบ่งออกเป็นทั้งสิ้นจำนวน สาม กลุ่มด้วยกัน แล้วจะมีการจ่ายในวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่จะถึงนี้ สาม กลุ่มด้วยกันนั้นประกอบไปด้วย หนึ่ง กลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนจะได้รับเงินเยียวยาจำนวนทั้งสิ้น ห้าพัน บาท ติดต่อกัน สาม งวด เดือนละ ห้าพัน บาท โดยจะได้รับเงินครั้งแรกในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ และกลุ่มที่สอง ได้แก่ผู้มีสิทธิ์ผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆ ทางเราชนะคนละครึ่ง และมาตรา สามสิบสาม โดยเราชนะนั้นจะได้รับเงินจำนวนทั้งสิ้น ห้าพัน บาท ติดต่อกัน สาม งวด ส่วนคนละครึ่งนั้น ได้รับเงินจำนวนทั้งสิ้น สามพัน บาท แบ่งจ่ายเป็น สอง งวดด้วยกัน งวดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และมีวงเงินสามารถใช้ได้วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และผู้ที่ได้รับสิทธิ์มาตรา สามสิบสาม นั้น จะได้รับเงินจำนวนทั้งสิ้น สี่พัน บาท แบ่งจ่ายเป็น สอง งวดด้วยกัน ในส่วนของมาตรา สามสิบสาม นั้นจำเป็นที่จะต้องได้รับการตรวจสอบจากทางกระทรวงการคลังด้วย และในหัวข้อเพิ่มเติมคือจะมีการจ่ายเงินเยียวยาให้อีก หากสถานการณ์ต่างๆนั้นยังไม่ดีขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของโรคระบาดนั่นเองครับ